สี่ตัวนี้มีอะไรเหมือนกัน
อ๋อ
อนิเมะ
สี่ตัวเลยเหรอ
เรียกดิจิมอนเหมือนกันเรียกโปเกมอนเหมือนกัน
ทุกคนมีน้องไง
แต่ซาโตชิเนี่ย
ซาชิมีน้องด้วยเหรอ
โจทาโร่ไม่มีน้องไอ้สัส
เนี่ยน้องมัน
ไอ้พวกเฮี้ยพวกเนี้ยยังหาความรวมตัวได้เว้ยซาโตชิเกี่ยวเฮี้ยอะไรด้วยเนี่ยผมดำเหมือนกันได้ไหม
ใส่หมวกเหมือนกัน
เออ
เออใส่หมวกเหมือนกัน
ถูกต้องครับใส่หมวกเหมือนกัน
โอ้ย
ไอ้เฮี้ยลืมไปแล้วนะว่าเอสใส่หมวกด้วยเอาละไอ้เฮี้ยไรเดอร์ละ
เลยอ่ะ
อ่า
เข็มขัด เข็มขัดโยกเหมือนกันเลยเข็มขัดโยกคนอื่นเอาไปโยกคนอื่นเอาไปใช้เหมือนกัน
ใช่ใช่
คนอื่น
อันนี้ก็พ่อมันเอาไปใช้
เป็นไรเดอร์ที่แปลงร่างได้ด้วย
หลายคนหลายคนเอาเอาไปเล่นได้
หลายคน
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ แต่ไอ้เฮี้ยนี่ไม่ใช่หุ่นยนต์ ล็อกแมนเนี่ยไอ้เฮี้ยอะไรอันเนี้ยหาความเชื่อมไม่ค่อยเจอว่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นตัวเลขเหมือนกันหมดวะ
เออคิดอยู่เหมือนกัน
ล็อกแมน X
มีหู
เออพวกนี้มันอยู่กับซีโร่มัน
เชื่อฮะเชื่อฮะด้วยเลขเหมือนกันปะ
ไม่ใช่
เกือบและใกล้เคียงมาก
เชื่อมเลย
มัน มันมีคนมันมันมีซีโร่อยู่กับตัวแต่ละคน
ใช่ครับ
มีคนอยู่
เหี้ย
เหรอ
มันมีคนชื่อซีโร่อยู่กับตัว
ไอ้เหี้ย
อืม
อ๋อซีโร่เลยล็อกแมน
ใช่ใช่
เออ
ซีโร่ก็ลูกมัน
เออซีโร่นั่นก็คือค
ใช่
อันนี้ก็เป็นซีโร่
อกได
ซีโร่ซีโร่
ไอ้ก็ซีโร่วันซีโร่วัน
ใช่ใช่
อ๋อ
บอลเคคือมิ
ได้ได้ได้ไอ้
เฮ้ย
มิสเตอร์
ข้อนี้ดี
อันนี้ได้เออ
ซีโร่
ข้อนี้ดี
คดีคดีคดี
ข้อนี้ดีข้อนี้ดี
สุดสุดแคลอรี่
ลึกดีลึกดี